สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนเลย
ผมประยูรหลวงจันทร์ครับ ดอนดึงบ้านหมี่ลพบุรีครับ
แปลงมันที่พาเรามาดูนี่กี่ไร่ครับ
ประมาณ7 ไร่ครับ
7 ไร่เนาะพันธุ์อะไรครับ
ครับครับ ก็แถวนี้เขาเรียกกันพันธุ์แขกดำนะครับ
พันธุ์แขกดำอายุกี่เดือนละแปลงมัน
ประมาณ7 เดือนครับ
7 เดือนแล้วเนาะแล้วอีกกี่เดือนจะขุดครับ
ครับ แปลงนี้ว่าจะไว้ทำท่อนมันปลูกต่อไปก็จะประมาณกุมภานะครับ
ก็อีกประมาณ2 เดือนข้างหน้า
ครับ
นะครับ ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับว่า ตอนเริ่มปลูกเห็นบอกว่าติดปัญหาเป็นอย่างไร
อ๋อครับ เริ่มปลูกได้ประมาณ20 วันเศษนะครับ มันผมมีปัญหาเรื่อง ยอดเหลือง แค่แกนนะอะไรประมาณนี้แหละครับ คิดว่าสู้ไม่ไหวแล้วคิดว่าจะไถทิ้งแล้วก็จะปลูกข้าวโพด เป็น ตัวแทนนะครับ พอดีมาได้ น้องเขาแนะนำให้ลองเอาตัวนี้มาใช้นะครับ
โฟซอย
โพซอยตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจเอามาลองดู ทั้งที่คิดว่าเขาคงไม่ฟื้นเนี่ยแหละครับ ก็เลยมาลองดูก็ทิ้งไว้ประมาณ10 กว่าวันก็ดูมันดีขึ้นมายอดที่มันถอดขึ้นมามันจับสีเขียว ก็เลยทิ้งไว้ ก็ฉีดเรื่อยมามันก็ดีขึ้นดีขึ้นก็เลยเท่าที่เห็นนี่แหละครับ
นะครับ นะครับแล้วก็ขุดหัวมันให้เราดูด้วยครับนี่ครับโอ้โหท่านผู้ชมครับ มันอายุ7 เดือนนะตอนนี้ จากสภาพตอนแรกที่เรียกว่าปลูกแล้วเจอปัญหาต้นแคะแกนต้นเหลืองใช่ไหมฮะ
ครับครับ
จะไถทิ้งแล้ว
ครับ
จะเปลี่ยนมาเป็นการปลูกข้าวโพดแทนนะครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับ มันสำปะหลังอายุ7 เดือนนะครับหัวใหญ่ยาวพอสมควรเลยทีเดียว เห็นแบบนี้แล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ ดีใจครับคิดว่าคงจะ ปีใหม่คงจะใช้ตัวนี้ต่อครับ ไม่รู้ว่าใครผ่านมาผ่านมาเขาบอกผมถ่ายทิ้งทั้งนั้นแหละครับมันเหลืองมันไม่น่าที่จะเป็นอย่างนี้ทุกวันนี้แหละครับ